สวัสดีครับผมกล้านะครับก็ไม่พบกันมานานนะครับหลายวันเลยก็กลับมาอีกครั้งในช่วงกลางเดือน มีนาคมแบบนี้ครับหายไปเก็งหวยมาครับเพราะว่าเดี๋ยวเลขจะเคลื่อนนะครับก็ <laughs> เดี๋ยว3วันนี้รู้กันนะครับว่าจะถูกไหม เฮ้ยต้องมาลุ้นทางอ้อมแล้วครับชีวิตเราแบบนี้ เอาโอเคครับก็เหมือนเดิมฝากและฝากแชร์เหมือนเดิมนะครับกับส่องไกลสตอรี่ส่องไกลแล้วก็ทีเด็ดส่องไกลเหมือนเดิมนะครับวันนี้วันพุธ13จะพูดเป็น2 choice ครับ choice แรกคือเกมคืนนี้แล้วกันครับกับ UEFA Champions League กับ2กิมมิคที่น่าดูจาก2คู่นะครับจะไม่บอกว่าคู่ไหนมันมีความน่าจะเป็นอย่างไรแต่จะเน้นว่า มันน่าดูเพราะว่าอะไร2ข้อนะครับจาก2คู่นะแล้วก็เดี๋ยวพูดถึงอาร์เซนอลหน่อยครับก็ล่าสุดผ่านเข้าสู่ รอบต่อไปของ UEFA Champions League ได้สำเร็จนะครับรอบ8ทีมและอาร์เซนอลไม่ผ่านรอบนี้มา14ปีแล้วครับ ไปเล่นในยูโรปาลีกบ้างตกรอบ16บ้างนู่นนี่นั่นคือแบบเขาหายไปนานอะตั้งแต่ยุคเวนเกอร์เลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นความเท่ของอาร์เซนอลที่ผ่านได้สักทีก็แฟนๆคงจะดีใจที่เอ้ยพวกกูกลับมาแล้วศาสตร์นะครับก็เดี๋ยวพูดถึง2เรื่องนี้ครับก็โอเคฝากและฝากแชร์ด้วยครับอันดับแรกครับก็คืออาร์เซนอลครับอาร์เซนอลเนี่ยปีนี้ผมว่าขุมกำลังโอเคนะครับเกมล่าสุดอาจจะเหนื่อยหน่อยที่โดนบทโดนอะไรบ้างจนยิงได้แค่ลูกเดียวแล้วได้ประตูเร็วไงตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรกของเกมแล้วก็แบบ แล้วก็ มีการตึงๆหน่อยจนได้ไม่ออกนะครับส่วนหนึ่งอาร์เซนอลเนี่ยก็ต้องบอกว่าพวกเขามีโอกาสลุ้นในลีกด้วยทำให้มีความพะวงเกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มออกการล้าชัดเจน ก็อาจจะเป็นงานหนักนิดนึงนะครับส่วนตัวครับก็มองว่าพวกเขามีโอกาสสูงเลยแม้ว่าผลการจับสลากมาศุกร์นี้เนี่ยจะจับมาเจอทีมไหนก็ไม่รู้แหละเจอ ทีมใหญ่เลยก็ได้ว่าเจอทีมแบบที่มันพอฟัดพอเหวี่ยงแต่ผมเชื่อว่างานหนักแน่ๆกับอาร์เซนอลในช่วงเวลาแบบนี้นะครับก็ดูแล้ว ตอนนี้อาร์เซนอลอวยพรอยู่2อย่างข้อแรกครับมาร์ตินโอเดการ์ดจะเจ็บนะครับถ้าเจ็บมาพังแน่ๆครับแล้วก็2ครับคือผมมองถึงแบ่งเกมรับนะวิลเลียมซาลิบาหรือว่ากาเบรียลมากัลยาสเนี่ยคนใดคนหนึ่งเนี่ยต้องยืนพื้นก่อนเจ็บได้คนเดียวอย่าเจ็บพร้อมกันไม่งั้นพังแน่ตอนนี้อาจจะได้โทมัสปาเตกลับมาครับแต่ปาเตก็อาจจะไม่ได้สมบูรณ์ขนาดนั้นไม่ได้100%เต็มอ่ะก็ค่อยๆดูไปว่าจะยืนพื้นคู่กับไบรซ์ได้ขนาดไหนนะครับอันนี้คือเรื่องแรกปิดท้ายครับ2กิมมิคในวันนี้นะครับที่น่าสนใจจาก2คู่นั่นคือแอตเลติโกมาดริด กับ อินเตอร์มิลานนะครับแล้วก็อีกคู่นึงเป็นบอรุสเซียดอร์ทมุนด์กับ PSV Eindhoven 2สิ่งจาก2คู่นี้ที่น่าดูข้อแรกครับดูที่อินเตอร์มิลานนะครับอินเตอร์มิลานในลีกดีมากครับชนะมา10กว่าเกมติดต่อกันทุกรายการเลยคือตอนนี้เกมลีกน่าจะวางใจแล้วเพราะว่านำห่างกันเยอะนำห่าง AC มิลานอยู่มากกว่า10แต้มถ้าผมจำไม่ผิด16แต้มนะคือมันนำเยอะมากอ่ะโอกาสคว้าแชมป์เกาโชเซเรียอาหรือว่าสกูเดโต้เนี่ยมันสูงมากก็น่าจะ แบเบอร์ส่วน ใน UEFA Champions League ชนะมาก่อน 1-0 เกมได้ด้วยซ้ำแต่เจอแอตเลติโกมาดริดที่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันซิเมโอเน่แต่ผมว่างานนี้น่าดูที่อินเตอร์มิลานมากกว่านะครับว่าพวกเขาจะยิงได้ไหมหนึ่งคือ ฝั่งแอตมาดริดเนี่ยเกมรุกต้องดูว่ากริสมันพร้อมเปล่าด้วยนะมันก็อาจจะยากหน่อยกับการเล่นในบ้านก็จริงนะแต่ผมเชื่อว่า ทีมเยือนน่าจะมีเซอร์ไพรส์มากกว่าน่าดูที่ฝั่งอินเตอร์มิลานมากกว่าเป็นหนึ่งกิมมิคแรกคืออินเตอร์จะยิงไหมนะครับที่ผ่านมายิงเยอะก็ มียิงหืดจับบ้างเกมนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่หืดจับแต่ผมเชื่อว่าเขายิงว่ะอีกหนึ่งข้อครับอีกหนึ่งกิมมิคที่ผมว่าน่าสนใจนะครับในเกมนัดนี้ทางฝั่งคู่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับกับ PSV Eindhoven มันจบมาเจ้าเนาะแล้วก็ PSV ก็ค่อนข้างจะแบเบอร์อยู่ในลีกอยู่แล้วแต่กลับกันนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยในลีกดูค่อนแท่นหน่อยดูแบบว่ายังไม่ได้ลงตัวเท่าไหร่กับอันดับ4ฟอร์มล่าสุดก็บูบูแต่ผมแอบเชียร์โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะดอนเยอรมันเล่นนะครับนิคลาสฟลูครูครับแล้วก็อีกหลายคนนะผมว่าอาเดยมี่อะไรเงี้ยผมแอบดูว่าพวกเขา4ตัวบนเนี่ยจะสร้างความแตกต่างได้ขนาดไหนหวังว่าดอร์ทมุนด์จะเป็นอีกหนึ่งทีมจากเยอรมันที่เข้าไปกับบาเยิร์นละกันครับก็แอบดูว่าสิ่งที่มันเป็นกิมมิคน่าจะเป็นทางฝั่งของดอร์ทมุนด์มากกว่านะครับโอเคประมาณนี้ครับฝากและฝากแชร์ด้วยกลับมาเหมือนเดิมครับเดี๋ยวไงพรุ่งนี้กับวันศุกร์มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันแน่เรื่องทีมชาติไทยเรื่องของเกมวันศุกร์ที่ จะมีการจับสลาก UEFA Champions League เดี๋ยวมาอัปเดตกันในช่วงเย็นก็ฝากไลค์ฝากแชร์เหมือนเดิมเดี๋ยวจะวาร์ปไปอยู่ต่างจังหวัดและก็เดาว่าเป็นจังหวัดไหนลองติดตามดูครับใบว่าเป็นภาคเหนือโอเคประมาณนี้สวัสดีครับ